สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ เชื่อว่าเมื่อคนเราตายแล้วจิตวิญญาณก็จะล่องลอยอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ในโลก แต่คนละภพภูมิกัน มนุษย์ทั่วไปที่ไม่ได้มีญาณพิเศษจะมองไม่เห็น ด้วยเหตุนี้ เรื่องผีจึงถูกเล่าต่อๆกันมา ทั้งจากคนที่สัมผัสได้ และคนที่สัมผัสไม่ได้ หนึ่งในผีที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสังคมโลกมนุษย์ที่ถูกกล่าวถึงก็คือผีกะ ผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ ผีพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายปอบ คือเข้าสิงในคนและชอบกินของสดของคาว และที่มาของคำว่าผีกะ ก็มาจากคำว่าตะกละนั่นเองค่ะ คนที่เลี้ยงผีกะจะเป็นคนที่มีวิชาอาคม เล่นคุณเล่นของ ผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน โดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้เหมือนหม้อแม่นาคนะคะ แล้วก็วางไว้บนเพดานบ้าน เจ้าของก็จะเซ่นไหว้ผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง แต่เดิมนั้นคนที่นำผีกะมาเผยแพร่คือพวกลิเก หรือพวกนักดนตรี เรียกว่าผีพระนาง ผีกะชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายวอกหรือค่าง ตัวเล็กๆมีสองตัวมักจะนั่งบนบ่าคนเลี้ยง ผีกะชนิดนี้จะทำหน้าที่เลียหน้าคนเลี้ยง ทำให้ดูสวยดูหล่อ ไม่ว่าคนคนนั้นจะขี้เหร่แค่ไหนก็ตาม ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมค่ะ แค่ผีกะเลียหน้า ก็ดูสวยหล่อได้แล้วนะคะ ยิ่งดึกยิ่งดูสวยดูหล่อ ด้วยเหตุนี้เองทำให้การเลี้ยงผีกะเป็นแฟชั่นของนักแสดงทางภาคเหนือในช่วงหนึ่ง แล้วก็เริ่มแพร่หลายในเวลาต่อมา การเลี้ยงผีกะมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์ด้วย หากใครเลี้ยงไม่ดี ปล่อยให้ผีกะอดอดอยากๆมันก็จะทำให้เจ้าของกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งภูต เข้าสิงสู่ชาวบ้าน กินตับไตไส้พุง ตามตำนานนะคะ ผีกะล้านนาจะมีอยู่หลายประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือผีกะพระนาง เป็นผีกะต้นฉบับดั้งเดิม ไม่มีใครรู้ว่ามาจากที่ไหน แต่เป็นที่นิยมเลี้ยงกันเพื่อใช้ให้มันเรียกคนมาดูการแสดง ทำให้คนดูหลงไหลในการแสดงของนักแสดงคนนั้นๆ แม้ว่ากลางวันจะขี้เหร่แค่ไหน พอตกตอนกลางคืน ผีกะสามารถทำให้นักแสดงคนนั้นดูหล่อดูสวยหยาดฟ้ามาดินได้เลย สอง ผีกะดง จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ บอกว่าผีกะดงนี้มีอยู่ในนิทานพื้นบ้านในอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ผีกะชนิดนี้มีความดุร้าย วิ่งไวดุจลมพัด มักออกหากินเป็นฝูงในยามพลบค่ำ น้ำลายของผีกะชนิดนี้วิเศษมาก สามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ทุกชนิด ทำให้ร่างกายมีความคงกระพันชาตรี สาม ผีกะอาคม การเรียนวิชาอาคมในสมัยโบราณ ครูจะห่วงวิชามาก ดังนั้นก่อนการเรียนจะต้องมีการขึ้นครูก่อนเสมอ เพื่อให้อาคมนั้นสามารถรักษาผู้เรียนได้ มีบางคนที่เรียนอาคมโดยไม่ได้ขึ้นครูก่อน จึงโดนคำสาปที่ครูสาปแช่งไว้ ทำให้กลายเป็นผีกะ ผีกะชนิดนี้จะสิงสู่ในตัวผู้เรียนโดยไม่รู้ตัว แต่ยามค่ำคืนมันจะออกไปหาอาหาร โดยแปลงตัวให้เหมือนกับร่างกายที่มันสิงอยู่ บางตำราก็ว่าผีกะประเภทนี้เป็นผีกะที่ทำขึ้นจากผู้ที่มีอาคมชนิดหนึ่ง ทำเป็นหุ่นผีกะขึ้นมาคล้ายกับการทำกุมารทอง ซึ่งวิธีการทำจะนำดินเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดท่าน้ำ และว่านอีกหลายชนิดเช่น ว่านดอกทอง ว่านเถ้าหนังแห้ง ว่านกระสือ ว่านกุมารทองเป็นต้น นำมาเป็นส่วนผสม จากนั้นจึงนำมาปั้นเป็นตัววอกขนาดเท่าหัวแม่มือ ปลุกเสกจนกระทั่งวอกกระโดดโลดเต้นได้ จึงเป็นอันเสร็จพิธี สี่ เป็นผีกะตระกูล ผีกะชนิดนี้เป็นที่นิยมเลี้ยงกันแพร่หลายของชาวภาคเหนือ วิธีสังเกตว่าบ้านไหนเลี้ยงผีกะ ให้ดูนาของบ้านนั้นๆ ไม่ว่านานั้นจะอยู่ในที่ดอนหรือที่ลุ่ม ฝนจะแล้งหรือฝนจะขาด นาของบ้านที่เลี้ยงผีกะจะอุดมสมบูรณ์เสมอ ไม่มีแมลงมากวน ไม่มีโรคระบาด ผู้คนที่เลี้ยงผีกะไว้เป็นผีประจำตระกูล ผีกะจะเฝ้าดูแลรักษาทรัพย์สมบัติให้เป็นอย่างดี ฉะนั้นต้องจัดอาหารเลี้ยงให้ดี อย่าให้อดอยาก เพราะหากเจ้าของเลี้ยงไม่ดี ผีกะจะออกหากินสิงสู่ชาวบ้าน ทำให้เจ้าของได้อับอายขายหน้า ห้า เป็นผีกะตายโหง คนบางคนเมื่อตายโหงจิตใจยังพะวักพะวนอยู่กับโลก จึงสิงสู่ในที่ที่ตนตาย แต่เพราะความยึดถือในกายว่าตนยังไม่ตาย เมื่อไม่ได้กินอะไรนานๆเข้า มันก็จะหิวกระหาย จึงเข้าสิงสู่ผู้คนที่มีจิตอ่อนแอ ทำให้กลายเป็นผีกะโดยไม่รู้ตัว ผีกะมีสัตว์พาหนะคือนกเขาแมว เรียกนกเขาผีกะ เมื่อได้เห็นนกชนิดนี้ที่ไหน ใกล้ๆบริเวณนั้นจะต้องมีผีกะ เวลาหนุ่มๆไปแอ่วสาวบ้านใด ก่อนจะขึ้นเรือนหรือว่าตอนขากลับ หากมีเสียงนกเขาแมวส่งเสียงร้อง แสดงว่าสาวบ้านนั้นเป็นผีกะ และหากใครฝันเห็นหมาดำมาไล่ฟัดกัดสู้ ก็ให้นึกดูว่าวันนั้นได้มีเรื่องบาดหมางกับใคร คนนั้นอาจจะเป็นผีกะก็เป็นได้ นอกจากหมาดำแล้วก็ยังมีแมวดำด้วย และผีกะมักจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ขอขอบคุณเนื้อหาจากเว็บเชียงใหม่นิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ